คิดถึง พี่ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆสำหรับเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะคะช่วยกันร้องหน่อยนะ
สวัสดีจ้าทุกคนอยู่ที่โรงแรมช้างเหมือนเดิมนะฮะดูถ่ายทอดสดน้องแบบที่เชียงใหม่ มีความสุขกันไหมทุกคน
โบกมือโบกไม้โยกไปตามจัง ถ้ามีเปลวไฟ แล้วไม่มีควัน ถ้าสุริยันท่านหยุดโคจรตราบใดหินศิลาแรงอ่อน ผู้ชายกนอน คงจะอ่อนลัวตายที่ทำซึ้งซึ้ง ถึงเศร้า นั่นแล้ว ถ้าจริงที่แท้ แสบเหลือหลาย ตาแป๋วเหมือนดังแมววายอาจรู้ตอนตายว่าเสือลายพาดกลอนฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อนทำชายเกินดูแล้วเหมือนไก่อ่อน อยากกินแทบจะต้องคอยป้อน แม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านไป สามวันเจอที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่เคยมา แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งซึ้งดีว่า อนิจจัง ถิ่นเจอ ขอบคุณค่ะ อันนี้ฝากเซ็นฝากเซ็น ฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อนทำชายเกินดูแล้วเหมือนไก่อ่อน อยากกินแทบจะต้องคอยป้อน แม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านไป สามวันเจอที น เกือบครึ่งปี แล้วไม่เคยมา แสบแท้แท้นึกว่าแค่สีมา เพิ่งซึ้งดีว่า อนิจจัง ทิ้งเจอ
โอเคทุกคน เดี๋ยวจะออกจากโรงแรมช้างเนี่ยนะครับ ปั่นจักรยานไปกินราดหน้าจ้ะ ราดหน้าข่วงสิงห์ แล้วก็ผัดซีอิ๊วด้วยนะทุกคน ร้านนี้เขาดังมาก
นะคะ ที่ทำให้คนรู้จักต้นข้าวสุริยาทั่วประเทศ
เดี๋ยวลงคลิปนี้ไปก่อนนะสั้นๆทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะกินเผื่อด้วยจ้ะ
ตอนทำนา พาชื่อดาวเรือง
โอ้ยทำไงดีอ่ะ
ก็เข้า
เสียงเพราะมากเลย
ในเมือง
โอเค สั้นๆแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ
ชื่อเขาเลืองเมืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอยก็เปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองช่างเมืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว คำเยินยอเอออกันเกลียวกราวเออเอยด้วยข้าสาววิไล